เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่เริ่มตอกเข็ม เอ่อ แถวย่านทุ่งถลางชนะศึกนะคะ นี่ก็เป็นเข็มบ้านแล้วก็เข็มสระน้ำเนาะ ใช้ปั้นจั่นตัว สิบสี่ เมตรนะคะ มาตอกนะ น้ำหนักตุ้มก็ สามจุดห้า ตัน เข็มเตรียมพร้อมรอเยอะแยะเลย ฝนๆอย่างนี้เราก็ตอกนะคะ ฝนตกเราก็ตอกถ้ามันไม่หนักเกินเนาะ ทีมงานแข็งแกร่งค่ะ ใครสนใจนะคะ ใช้บริการได้นะคะ สำหรับปั้นจั่นช่างหนูค่ะ ทีมงานนี้รับ บริการตอกเข็ม จำหน่ายเสาเข็ม แล้วก็รับทางนั่งร้านด้วยนะคะ โทรหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 สาม ช่างหนูและทีมงานยินดีให้บริการจ้า